สวัสดีครับ ชื่อนายภัทรพงษ์ ขันธหัตถ์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับรูปแบบเทคนิควิธีการสอน คือ กระบวนการการแก้ไขปัญหาตามหลักอริยสัจสี่ โดยสาโรช บัวศรี เป็นผู้เริ่มจุดประกายความคิดในการนำหลัก พุทธศาสนามาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน ซึ่งกระบวนการแก้ไขปัญหาตามหลักอริยสัจสี่ เป็นรูปแบบกระบวนการที่จัดการเรียนรู้ที่ประยุกต์หลักธรรม อริยสัจสี่ประการ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค โดยใช้ควบคู่กับแนวทางการปฏิบัติที่เรียกว่า กิจในอริยสัจสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปริญญา การกำหนดรู้ ปหานะ การละ สัจฉิกิริยา การทำให้แจ้ง และภาวนา การเจริญหรือ การลงมือปฏิบัติ โดยประกอบด้วยกระบวนการแก้ไขปัญหาสี่ขั้น ดังนี้ หนึ่ง ขั้นกำหนดปัญหา ขั้นทุกข์ คือ การให้ผู้เรียนระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไข สอง ขั้นตั้งสมมุติฐาน ขั้นสมุทัย คือ การทำให้ผู้เรียนวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา และตั้งสมมุติฐาน สาม ขั้นทดลองและเก็บข้อมูล ขั้นนิโรธ คือ การให้ผู้เรียนกำหนดวัตถุประสงค์ และวิธีการทดลองเพื่อพิสูจน์สมมุติฐาน และเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ ขั้นวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล ขั้นมรรค คือ การนำข้อมูลมาวิเคราะห์และสรุปผล